เป็นคนที่สดใหม่เสมอครับ
อ่าเล่นคนเดียว ผมตาแบบไม่มีกระพริบ กระแทกหน้า
ไม่แห้งเหรอ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mint ซอกแซก
มิ้นซอกแซก
นี่นะครับวันนี้เราก็มาเล่นเกมไหนว่าจะไม่แกล้งกันนะครับเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ซึ่งนี่คือเครื่องจับเท็จที่เรานำมาเสนอขายวันนี้นะครับแต่ผมคิดว่าน่าต้องเอาไปซ่อมก่อนเพราะว่าไม่ไม่ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะนำไปปรับปรุงแล้วก็เดี๋ยวเทปหน้ามาดูกันว่าจะทำงานได้ดีไหมแต่เทปนี้ไม่ดีครับ
ใช่ ครับ
อยากให้ใครมาเล่นเครื่องนี้ต่อจากเรา ในค่าย
เอ่ อ ดิวนานิอ่ะ
ดิว อ่าดิวนานี้
ดิวนานิไป
ใช่มาทั้งคู่และ
คิดไว้คิดว่าใครจะโดนช็อตเยอะสุด
ไอ้ดิว
<laughs>
พี่ล่ะ
คิดว่าดิวเหมือนกันคิดว่าดิวเหมือนกัน
ทำไมอ่ะทำไมเหมือนกัน
ดิวมันดูเปลี่ยนความคิดทุกวันอ่ะ
ใช่ใช่เป็นคนเป็นคนที่สดใหม่เสมอครับ
มันมันน่า อ่าครับ
บางทีเครื่องอาจจะตามมันไม่ทันเพราะว่าผมก็ตามมันไม่ทันเหมือนกัน
ใช่ใช่
ครับผม
มันมีโหมดช็อตกับโหมดสั่นจะเอาโหมดไหนคะ
ช็อตดิครับ
เล่นคนเดียว
เดี๋ยวรู้
ตั้งตารอดู Devil Sister ไหมครับ
รอดูอยู่แล้วครับน้องชายเป็นพระเอกเรื่องแรกมีนางเอกเป็นของตัวเองต้องดูสิครับ ออนเมื่อไหร่นะ
สิบแปด
อ๋อสิบแปดเมษายนนี้เดี๋ยวเจอกัน พรุ่งนี้นี่หว่า เนี่ยไม่ใช่แล้ว เฮ้ย
คือแค่นี้ผมก็รู้แล้วว่าพี่ผมเป็นคนยังไง
คือคือถ้าคุณเอาข้อพวกนี้กลับมาอยู่ข้อแรกๆก่อนจะไม่ไม่เป็นแบบนี้
ไม่
คือมันสุ่ม สุ่มใช่ไหมครับ
ผิดหวัง นี่นะครับก็เป็นเกมจ้องตานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระหว่างผมกับพี่ใบเนี่ยใครจะจ้องตาได้นานกว่ากัน คือกฎเนี่ยคือห้ามกระพริบตา เรามาดูกันนะครับ เนี่ยเริ่มละ
แล้วคิดว่าเราเราจะทำได้ไหมเรา
เริ่มละ ผมได้อยู่แล้วเพราะตาผมตาแบบไม่มีกระพริบ เนี่ย เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับทุกคน
แซวเลย
เนี่ยเอาละนั่นนะ อ่าเป็นไงเป็นไงไม่ต้องแข่งก็รู้ ไม่ต้องแข่งเลย ชนะแล้วเนี่ย
ได้ เอ็กซ์สอง
อ่ามี take สองมี take สองมี take สองนะครับทุกคน
ช่วงนี้ตาแห้งมาก
กระแทกหน้า น่า โอ้ สบาย ใช่ไหมพี่
คิดว่าไงบ้าง พี่วินเข้ามาได้เลยไหม
โอเค
เป็นไงฮะพี่ไบร์ทรีวิวนะฮะ
ไม่ไหวตายแห้งมากวันนี้แบบแล้วแบบแอร์แอร์มาทางนี้ด้วยแล้วผมแบบ ไม่ไหว
อะไรแอร์เพิ่งเปิดเอง
เพิ่งเปิดไงเพิ่งเปิดแบบมันแบบ
นี่นี่ดู
ยอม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 
จุนตาวินน้องวินบอกว่ายังไงเขาได้เยอะกว่าคุณแน่ๆคุณว่าไง
เชื่อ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 ไม่เถียงเลยไม่เถียงเลย
อ่ะสกัดดาวรุ่งเลย เริ่ม
เนี่ยมันกระพริบปะเนี่ย เห็นป่ะลมมันพัดลมมันพัดลมมันพัดนิดนึงครับ
เออ
มาดูกันไม่ไม่น่าต่างกันเท่าไหร่
ทำให้ตกใจใช่ไหม
ไม่ต้องครับบอกว่าลมลมช่วยได้
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่แห้งเหรอ ไม่ตามมันไม่แห้งเหรอ <laughs>
สวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับกับ Mint Volume สิบ นะครับผม
ครับผมแล้วก็ฝากติดตามผลงานของพวกเราทั้งคู่ด้วยนะครับ
ครับ